ลองทายดูสิว่าตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางรากฉันไม่มีปากพูดก็ไม่ได้ หายใจได้ทางใบ ลมพัดไปเอ็นไปเอ็นมา สวัสดีค่ะเด็กๆ เมื่อสักครู่คุณครูสาร้องเพลงอะไรนะ เด็กๆ ทราบไหมคะว่าคุณครูหมายถึงอะไร ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้นั่นเอง ต้นไม้คือสิ่งมีชีวิตในธรรมชาติที่สามารถสังเคราะห์อาหารเพื่อตัวเอง ด้วยวิธีการดูดซับพลังงานจากดวงอาทิตย์ และธาตุอาหารจากปัจจัยแวดล้อมต่างๆ โดยเฉพาะดิน น้ำ และอากาศ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับต้นไม้กันดีกว่าค่ะ ส่วนประกอบของต้นไม้ประกอบไปด้วย ราก ลำต้น ใบ ดอก และผล การเจริญเติบโตของต้นไม้ การเจริญเติบโตของพืช เป็นการเปลี่ยนแปลงของพืชที่ทำให้มีการเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มขนาด หรือมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่าง ลักษณะ และหน้าที่ของโครงสร้าง เช่น ต้นอ่อนในเมล็ดเจริญเป็นต้นกล้าที่มีใบเพิ่มขึ้น ลำต้นโตขึ้น ออกดอก ออกผล ซึ่งเราสามารถวัดการเจริญเติบโตของพืชได้จากน้ำหนัก ความสูง หรือความยาวของลำต้น จำนวนและขนาดของใบ ดอก และผลที่มีจำนวนใบเพิ่มขึ้น การให้ดอกและให้ผลของต้นไม้ คราวนี้เราจะมาพูดถึงประโยชน์ของต้นไม้กันค่ะ ต้นไม้นอกจากจะให้ร่มเงาแล้ว ยังช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับอากาศ เราจะสังเกตได้ว่าเมื่อเราอยู่ในสถานที่ที่มีต้นไม้เยอะๆ และจะมีอากาศที่เย็นสบาย แล้วก็อากาศก็จะถ่ายเท สามารถดูดสารพิษในอากาศได้ ซึ่งข้อดีเป็นการกรองอากาศให้สะอาดขึ้นเมื่อเราสูดดมหรือหายใจเข้าไป และสีเขียวของต้นไม้จะทำให้บ้านร่มรื่นขึ้น โลกของเราเป็นสีเขียว มองดูแล้วก็จะสดใส และประโยชน์ของต้นไม้อีกอย่างหนึ่งนั่นก็คือ ต้นไม้ช่วยป้องกันน้ำท่วม ฝนที่ตกกระทบผิวดิน รวมทั้งน้ำที่ไหลมาจากที่อื่น ก็จะดูดซับลงดิน ซึ่งปัจจัยนี้จะทำให้ดินซับน้ำได้มากขึ้น อยู่กับระยะเวลาว่าน้ำอยู่กับพื้นดินตรงนั้นนานเท่าไหร่ และตัวแปรที่สำคัญที่ช่วยขวางให้น้ำอยู่ได้นานขึ้น นั่นก็คือ ต้นไม้ ป่าไม้จึงเปรียบเสมือนฟองน้ำขนาดใหญ่ที่คอยซับน้ำไว้ไม่ให้ไหลบ่าลงมาท่วมชาวบ้าน หรือบ้านเรือนของประชาชน คุณครูสาอยากเห็นเด็กๆรักต้นไม้ และดูแลต้นไม้ของเด็กๆให้เจริญเติบโตและงอกงาม เพราะต้นไม้มีชีวิต เราต้องช่วยกันรักษาและดูแลเขาให้เป็นอย่างดีนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย